อ่ะ เปิดภาพมาบัดนี้กันตอนมืดๆทุกคน พบพ้อกันตอนมืดๆค่ำๆทุกคน มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้เราสิพาทุกคนไป หา ไต่เขียดทุกคน ไต่เขียดหรือว่าการกบการเขียดทุกคน โอ้ทุกคนกบใหญ่ทุกคน กบทุกคน กบกบกบ กบ โอ้
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
กบตัวใหญ่ทุกคน โอ้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่เนาะ
เห็นไหม
เห็นแล้ว โอ้กบตัวใหญ่ทุกคน เปิดเปิดภาพมาก็ได้เลยทุกคน
โอ้
ได้กบตัวใหญ่เลย นี่ สมหน้าคนหา จับกบทุกคน ไป
ที่ผีโพง
ไปกันต่อทุกคน
โอ้เจะของเมียมาคน จะเข้าว่ากระตู้ได้ มันละมูบบัด ได้สัมภาษณ์เจ้
คุณ <coughs> คุณเจอได้ไงอ่ะ
ผมเดินผมเดินเดินเดินไปเรื่อยๆ ตอนแรกผมว่ากระตูนะ
อ๋อ
พอดูอีกครั้งเฮ้ยนี่มันกบดีว่ะ
โอ้
ผมก็ทำท่าย่องย่องเข้าไปอย่างนี้ แล้วผมก็ซัดใช้โลดบาทนี่
เฮ้ยอีกมีตัว เห็นปะเห็นปะ ตัวเล็กตัวใหญ่
ไปนะ โอ้กบ
โอ้กบออก ทุกคน กบออก
กบกบง่ายดิ
แม่ ทุกคนจับเขียดทุกคน อุ้ยไปแล้วทุกคน ทุกคน เราเจอแล้วทุกคน
เอาเลยเอาเลย ผมย่างมาเหมือนเดิม
โอ้
กบ
เจอได้ไง
โอ้ ตอนแรกผมว่ากระตูนะที่ไหนได้กบ
ตัวใหญ่คน นี่ทุกคน โอ้ กบตัวยังใหญ่ โอ้
บ่อยากว้าว ตอนแรกผมเดินไปผมก็รู้นะว่าตัวมันอะไรอ่ะ
กบธรรมชาติบ้านเฮาทุกคน เนี่ย กบธรรมชาติกบ
หาที่ไหนไม่ได้แล้วท่านผู้ชม
ธรรมชาติกบนาทุกคน โอ้
อย่ามันบ่ทื่อ
ทุกคนตอนนี้เราเห็นเขียดแล้วทุกคน บ่ว่าจะจับได้หรือเปล่า ทุกคน นี่ทุกคน นี่ มันคือกบคือเขียดทุกคน ตอนนี้เราจะได้จับหักแข้งมันยัดใส่คลองทุกคน ไป อ่าทุกคน ตอนนี้เราก็จะได้ เราก็ได้มาฮอดทง นี่มันอยู่แคมป์ทงทุกคน
นี่กัน
เราสิได้ ฮะ มื้อนี้มื้อนี้สิพาไปการทางไหน
ไปโคก
ไปโคก
เราจะเดินเข้าโคกนะครับท่านผู้ชม
อ๋อ
เราจะย่างอ้อมขึ้นเหนือแล้วก็วกลงใต้
อ๋อ
ที่อำเภอ ดงยาง
ที่ที่ตรงนั้นกบกบซุ้มบ่ กบซุ้มอยู่บ่
กบตรงนั้นก็ เราก็ไม่จักนะเราก็ไม่เคยไป
โอ้
บางเทื่อมันก็ชุม
<laughs> นี่แหละทุกคนบรรยากาศยามกลางค่ำกลางคืน ที่บ้านนอกบ้านนาของเราทุกคน อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนาทุกคนนะ ทุ่งนานี่ฮะสิย่างตามทางเพื่อไป <coughs> ไปโคกหรือว่าไปป่าที่เฮาสิ ไปการกบทุกคนนะ นี่แหละ เดี๋ยวไป เฮาไปฮอดโคกแล้วเฮาสิถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งทุกคน ว่า มันสิได้หรือบ่ได้ทุกคน กบเขียดของเฮามื้อนี้นะ ไปทุกคน เดินทางไปนำกัน ไป ไปพ้อกันอยู่โคกทุกคนไป let's go เอาทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดบ่อนที่เราสิไปหากบเลยทุกคน นี่แหละนี่นี่นี่ นี่ นี่ทุกคน หมดตีครับไปหาจับกบ นี่ ครับทักทายสบายดีเทื่อนี้ทุกคนเด้อ ไปหากบนำกันทุกคน ไปบัว เราจะได้จับตัวอยู่บ่อยู่นี่ทุกคน อ่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เห็นเขียดแล้วทุกคน เดี๋ยวสิซูมให้ทุกคนเบิ่งได้ ทุกคนเห็นบ่ทุกคน นี่คือตัวเขียดทุกคน เขียดทุกคนเขียดทุกคนเนี่ย เนี่ยทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะจำให้ทุกคนเบิ่งนะ เนี่ย นี่ทุกคน นี่คือเขียด นี่คือเขียดทุกคน อ่ะ ขอตัวหักแข้งหักขาไป คล้องก่อนทุกคน แล้วลุยต่อ ไปทุกคนไป ทุกคนไป แต่ว่า เห็นแต่ตัวเดียวทุกคน อ่าก็ได้ตัวเดียวทุกคนนะเนี่ย ยังบ่เจอเพื่อนมันเลยทุกคน ก็ได้ตัวเดียว เจอแล้วทุกคน เจอแล้วเดี๋ยวจับให้ทุกคนเบิ่งเด้อ มันบ่แม่นทุกคน มันบ่แม่นกบทุกคน มาจะให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่า เนี่ยทุกคน มันบ่แม่นกบทุกคนเนี่ย คนเคยทำการบ่ เนี่ยมันบ่แม่นกบทุกคน มันคือขี้กังคากนี่ นี่ ขี้กังคากหรือว่าคางคกหันทุกคนเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยมันคือขี้กังคากหรือว่าคางคก เนี่ย ที่ฝั่งไทยเขาเอิ้น คางคกนะ แต่แถวบ้านแถวแถวบ้านเขาเอิ้นว่าขี้กังคากทุกคน เนี่ย ตัวนี้ละ ไปทุกคน ลุยกันต่อทุกคน ไปไปทุกคน เอาทุกคน เมื่อกี้นี่เราการเดินนี้ทุกคน เนี่ย มันบ่มีทุกคนตอนนี้เราจะได้เดินทางกลับไปการอยู่จุดเก่าของเราจุดเก่าที่เราเริ่มมาตอนแรกทุกคนไป ว่าจุดนี้เราการแล้วมันบ่มีมันบ่มีกบ พอดีว่ากบมันบ่มีทุกคน เราก็เลยจะได้ไป เลาะการแถวเก่าของเราทุกคน ทุกคน ฮะ ตัวอะไร มันคืออึ่ง เราสิเลาะไปการแถวเก่าทุกคน เราสิลงไปการจุดนั้น เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันครับที่มีบ่แต่จุดนี้เรามาเบิ่งแล้วมันบ่มีเราสิได้เปลี่ยนจุดไปการอีกรอบหนึ่งไปทุกคนไปไปไปเราสิไปการอยู่บ่อนไหนบัดนี้
เราจะไปทางเครื่องพูน
ไปทางพุ่นโอ้ไกลบ่
ประมาณหกร้อยเอ้ยสามกิโล
สามกิโลเราจะเดินจากจุดนี้ไปประมาณ
แล้ว ถ้าเราย่างไปตรงๆนะเราไม่ได้เลี้ยว
โอ้โหมีเลี้ยว
สามโลครึ่ง
สามโลครึ่งสามกิโลเมตรบ่
แม่น
อืมไป
แต่ถ้าเราใช้ความเร็วร้อยสามสิบต่อชั่วโมง
ไป อืม
เราก็จะไปถึงฮอดไว
ไปทุกคน
เรื่อง
เอาทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดป่าไม้หรือว่าโคกไม้ทุกคนมาฮอดบ่อนหาฮอดบ่อนการกบเป็นจุดที่สองทุกคนมันก็สิมีเสียงมาเลยเพราะมันอยู่ไกลบ้านทุกคนไปหากบนำกันทุกคนเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยทุกคนเด้อไปการกบกันเขียดนำกันทุกคนไปไปทุกคนไปการกบกันเขียดนำกันผมว่าสิได้โตอุ้ยมันสิเป็นป่ายางทุกคนเนี่ยจุดนี้แหละคนไปตอนนี้เราก็ได้เห็นเขียดทุกคนอ๋อไปแล้วทุกคนมันแห่จังทุกคนนี่ทุกคนเขียดหมูน้อยทุกคนเนี่ยนี่คือตัวเขียดทุกคนเขียดน้อยกบเขาไม่เห็นทุกคนเอาเขียดไปก่อนไปทุกคนไปลุยกันต่อทุกคนหาทุกคนหาได้กบเลยทุกคนเนี่ยนี่คือกบตัวแรกของเราทุกคนไปหากันต่อทุกคนเอามาหาจุดที่เราหากบเลยแล้วทุกคนไปลุยลุยทุกคนลุยอืมมีกองไม้ทุกคนไปไปยังมาทำมาอยู่ทุกคน อ๋อ มันเข้าไปได้มันรอดทุกคน มันรอดตาที่เรากวบมาทุกคน ไปไปได้ ไปทุกคน เอาที่ถ่ายบางซากบางตอนให้ทุกคนเบิ่งเด้อไปทุกคน ปิดก็ได้ อ่ะทุกคน เราสิมาสรุปกบของเรา ผลงานของเรามื้อนี้โอ้หมด
หมดครบอ่ะ
หมดกัด
เราก็ไม่ได้เยอะเพราะเท่าไหร่
ไปของเจ้า
หมด
มาทุกคนมา สรุปยอดก่อนครับ
ใช่ของเจ้าของเจ้า
ค่อยๆก่อนก่อน
เออ
มาทุกคน
อืม โอ
โอ้ทุกคน
้
มันคือเขียดทุกคนไม่มีกบเลย
ไม่ได้หลายเหรอ
เจ้าเลยนะ
ข้อบ่ได้เอาขี้อ่ะ
โอ้ทุกคนมีแต่กบ กบทั้งนั้นเลยทุกคน
โอ้ เครียดบ่ได้มี
โอ้
<laughs> ก็เอาแต่กู หลายเนาะ
ได้แล้ว ครับ อ่าทุกคนเราก็สิขอเดินทางกลับทุกคนเราสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อกราบทักทายสบายดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อ บาย
เห็นไหมเนาะ